YouTube และ Facebook ฟุตซอลไทยแลนด์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชม มารับชมการถ่ายทอดสดศึกฟุตซอลไทยลีกนี้อยู่อันดับที่ 12 ครับ มีอยู่ 3 คะแนนมาดูมาพิเชษชัยคำแสนเงินและธนโชติเภสัชชานะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเสมอ0แพ้3นะครับ มีอยู่ 3 คะแนน เริ่มเกมครับ เอ็นที ฟุตซอลคลับพบกับราชภัฏเพชรบุรี ได้ kick in ครับ เปิดไปวิลเลียมแล้วก็เป็นกวินแก้วประเสริฐครับ ยิงขึ้นนำ1-0ครับ นาทีที่ 3 ออกนำเร็วเลยนะครับ ทีมเยือน ลูกเปิดของวิลเลียมครับ ไปที่จุดนัดพบ เปิดยัดไปเสา2ครับ แล้วก็เข้าชาร์จจ่อๆกวินแก้วประเสริฐนะครับ กัปตันทีม ขึ้นนำ1-0ครับ แล้วจังหวะนี้ครับ ปฏิการก่อพี่ไม้ เปิดบอลโด่งตกพื้นแล้วก็เข้าประตูไปครับ ตามตีเสมอ1-1ครับ โอ้เสียท่าเลยครับอภิสิทธิ์เถาทุมมา ส่วนปฏิการครับยิงได้ก็สะใจเลยครับ เปิดโด่งไปครับแต่กลายเป็นดีครับบอลตกพื้นแล้วก็เข้าประตูไป ไปกาดจังหวะผิดนะครับอภิสิทธิ์ ตีเสมอ 1-1 ครับ เอ็นที ฟุตซอลคลับ แล้วจังหวะนี้มนัสบูทองครับแย่งบอลมาได้ให้จุลจักรบุญมาแล้วก็ยิงลอดขาเข้าไปครับ ขึ้นนำเป็น2-1ครับ เอ็นที ฟุตซอลคลับโอ้โหสะใจเลยครับ ทีมงานสตาฟโค้ช จุลจักรบุญมาครับ ดูครับยิงลอดขาอภิสิทธิ์เข้าไป มุมแคบด้วยนะครับ ยิงเฉียบขาดครับจังหวะนี้2-1โค้ชเอก็สะใจครับ มีการเช็ค VR ด้วยนะครับ เพราะว่ามีจังหวะของมนัสบูทองครับ จังหวะไปแย่งบอลตรงกลางสนามเนี่ยครับ มีดึงเสื้อมีอะไรแต่ว่า ผู้ตัดสินครับ ก็ไม่ได้ให้เป็นลูกฟาวล์นะครับ ให้เป็นประตูครับ ขึ้นนำ2-1แล้วจากจังหวะลูกเตะมุมครับ ยกบอลมาวิลเลียมครับวอลเล่ลูกนี้เสียบเสา2เข้าไปครับ ตีเสมอเป็น2-2โอ้โหยิงลูกนี้ครับ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไป มินทดานะครับ เป็นคนยกบอลมาให้แล้วก็ฮาฟวอลเล่ลูกนี้ ยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับวิลเลียม ก็เช็ค VS ด้วยเหมือนกันครับ ประตูนี้ของวิลเลียม จังหวะเปิดมาแล้วก็วอลเล่เต็มเท้าเลยครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเป็นประตูครับ ตีเสมอ 2-2 ของราชภัฏเพชรบุรี แล้วหลังจากนั้นครับ วิลเลียมเก็บตกได้แล้วซัดด้วยขวาครับหายเลย 3-2 ครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับราชภัฏเพชรบุรีครับ โอ้เฉียบคมจริงๆครับเกมนี้ครับวิลเลียม ยิงฟึบดีหันมาอีกทีครับบอลซุกก้นตะข่ายไปแล้ว จบครึ่งแรกนี้นำอยู่ครับ3-2แล้วครึ่งหลังกลับมาครับ แป๊บเดียวครับยิงขึ้นนำเป็น 4-2 ครับวิลเลียมคนดีคนเดิม นาที 22 นะครับในครึ่งหลัง โอ้อย่าให้เข้าเท้าขวาครับ ยิงฟุบหายไปอีกแล้ว 4-2 ครับ เป็นแฮตทริกเลยนะครับของวิลเลียมในเกมนี้ครับยิงคนเดียว3ประตู แล้วช่วงท้ายเกมครับ มีจังหวะเช็ค VS นะครับ ได้จุดโทษครับราชภัฏเพชรบุรี จังหวะตัดฟาวล์ของปฏิการนะครับ ดูครับไปเสียบจังหวะนี้ครับ พยายามจะสกัดบอลเลยครับแต่ว่าไปฟาวล์ในกรอบเขตโทษครับผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ กับราชภัฏเพชรบุรี แล้วธนบัตรนะครับรับอาสายิงแต่ว่ายิงไปติดเซฟครับของปฏิการ โอ้พลาดโอกาสขึ้นนำ 5-2 นะครับ ต้องชมเลยครับปฏิการเซฟลูกนี้ครับ ยิงไปโดนตัวง่ายๆครับแล้วเสียดายเลยครับธนบัตร แล้วก่อนจบเกมครับนาทีสุดท้ายจังหวะโมงของพิเชษชัยแล้วปัดสุดท้ายเข้าประตูไปครับ ไล่มาเป็น3-4ครับ เอ็นที ฟุตซอลคลับ ดูทีครับจังหวะนี้มงย้อนกลับเข้าไปครับ ปัดไม่พ้นครับอภิสิทธิ์ เข้าประตูไป จบเกมครับ ราชภัฏเพชรบุรีนะครับบุกมาเฉือนชนะ เอ็นที ฟุตซอลคลับไปได้ครับ4-3หมดเวลาของการถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ผมสวิตเดวันต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ